สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ย่างไปย่างมาสามว่าสองศอกกับเขาคั่วคือเก่า มื้อนี้สิมาทำหมูเบอร์เกอร์ ง่ายๆ โอเค ผงปรุงรสรสดี หอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ ไข่หนึ่งฟอง ซัดมันลงไปโรด โอเค แล้วก็ มัสตาร์ด ทีเดอร์มัสตาร์ด สีวนาคิดเลยเนาะสีมัน พริกไทยจ้ะ พอได้สิเผ็ด ผงปาปริก้า เออ อย่างนอกเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เออ เดี๋ยวสิแห้งพอดี นี่เป็นเกล็ดขนมปังจ้ะใส่เข้าไปเลย โอเคทุกอย่างเตรียมพร้อม โคเลได้ โคเลจะให้มันเข้ากันนั่นแหละ จะมันเหนียวตุยตุยนั่นแหละจ้ะ จะไปตั้งกระทะก่อนบัดนี้ สิทอด มันฝรั่งให้เข้าเจ้าง่ายๆ เป็นมันฝรั่งแช่แข็ง นะสิมาโคเลต่อจ้ะ มาทอดหมูได้เลยจ้ะ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์นี่แหละ ใส่เนยด้วยจ้ะทอดมันจัง หอมหวนชวนกิน โอเค ไฟอ่อนๆเด้อ ไฟแห้งเจ้าได้กินเบอร์เกอร์ ดำแท้ละ อย่า ถ้าไฟแรงมันจะดำต้องไฟอ่อนๆอ่อนใดสำใดมันจะดี แม่ เกือบ เกือบได้กินของใหม่ ไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆไฟอ่อนขึ้นรถขายเอง เบอร์เกอร์ของเฮาก็เหลืองได้ทีละจ้ะ ส่วนมันบ่ได้ทอดดอกน้ำมันหมด ไปต่อบ่ได้ก็เลยต้องอบ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยปิดไฟ รอมันลูกเดียว รอมันเดียวมันฝรั่ง <laughs> โอเคจ้ะเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยเบอร์เกอร์แล้วก็มัน ตอนแรกเอาอบเดี๋ยวอบบัดที่นี่ก็มันนานเกินไป ก็เลยเอามาขัวก็ <laughs> กระทะ เพราะว่า คนมันหิวมันหิวอยู่เดียว ส่วนข้าวโพดที่ว่าที่ต้องกินนะเนาะ เฮาบ่มีข้าวโพด เป็นฝัก แต่เรามีข้าวโพด เป็นกระป๋อง <laughs> ข้าวโพดพันกระป๋อง ก็เอามากินได้ ส่วนซอสนี่ ไม่ได้ทำ ซอสมะเขือเทศนี่แหละ ใส่เข้าไป รับรองกินได้ ก็โอเคจ้ะก็ประมาณนี้ละ ง่ายๆต้องเรื่องมากคนกินก็จะเรื่องมาก เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า